ทรัมป์สั่งกองทัพเตรียมปฏิบัติการในไนจีเรียเพื่อจัดการกลุ่มติดอาวุธ การเผชิญกับความเป็นไปไม่ได้และความรุนแรงในโลกที่เปลี่ยนแปลงเร็ว เมื่อวันอาทิตย์ที่ สอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดนัลด์ ทรัมป์ประธานาธิบดีสหรัฐ ทำการสั่งให้กองทัพเตรียมพร้อมสำหรับการปฏิบัติการทางทหารในประเทศไนจีเรีย ซึ่งเป็นประเทศที่เกิดขึ้นการรุมร้ายและการโจมตีจากกลุ่มติดอาวุธอิสลามิสต์อย่างต่อเนื่อง ทรัมป์กล่าวว่าเขาจะส่งกองทัพเข้าสู่ไนจีเรียเพื่อจัดการกับสถานการณ์นี้และป้องกันชาวคริสต์จากการรุมร้ายการสั่งการนี้ได้เกิดขึ้นเมื่อมีการกล่าวอ้างว่าชาวคริสต์ในไนจีเรียถูกสังหารไปหลายพัน ซึ่งทำให้เกิดความกังวลและความตื่นตระหนกในสังคมไนจีเรีย แต่ทรัมป์ไม่ได้ระบุเหตุการณ์ที่เกี่ยวข้องและไม่มีหลักฐานใดๆที่แสดงว่าชาวคริสต์ถูกสังหารมากขึ้นเกินไปจากชาวมุสลิมในไนจีเรีย ซึ่งเป็นประเทศที่มีสัดส่วนผู้นับถือศาสนาทั้งสองในระดับที่ใกล้เคียงกันกลุ่มสังเกตการณ์ความรุนแรงในไนจีเรียกล่าวว่าไม่มีหลักฐานที่บ่งชี้ว่ามีการสังหารชาวคริสต์มากกว่ากลุ่มอื่นๆ นายพีท เฮกเซตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมสหรัฐตอบกลับโพสต์ของทรัมป์โดยกล่าวว่า รับทราบครับท่าน กระทรวงสงครามกำลังเตรียมพร้อมสำหรับดำเนินการจะไม่ว่าไนจีเรียจะปกป้องชาวคริสต์หรือเราจะสังหารผู้ก่อการร้ายอิสลามิสต์ที่กำลังก่ออาชญากรรมอันน่าสะพรึงกลัวนี้ การตอบกลับนี้ได้ทำให้เกิดความแตกต่างต่อความคิดเห็นในเมืองอเมริกา นายแดเนียล บวาลาที่ปรึกษาของประธานาธิบดีไนจีเรียกล่าวว่า การดำเนินการทางทหารต่อกลุ่มญิฮาดควรดำเนินการร่วมกันและไนจีเรียยินดีที่จะรับความช่วยเหลือจากสหรัฐในการจัดการกับกลุ่มกบฏอิสลามิสต์แต่ย้ำว่าไนจีเรียเป็นประเทศที่มีอำนาจอธิปไตยและสามารถจัดการกับสถานการณ์นี้ได้เอง นายโบลา ทินูบูประธานาธิบดีไนจีเรียยืนยันว่าประเทศของเขามีการยอมรับความแตกต่าง ทางศาสนาและว่าความท้าทายด้านความมั่นคงส่งผลกระทบต่อผู้คนในทุกศาสนาและทุกภูมิภาคการสั่งการของทรัมป์ได้สร้างความตื่นตระหนกในประเทศไนจีเรียและมีการเรียกร้องให้รัฐบาลเร่งรัดการต่อสู้กับกลุ่มอิสลามิสต์เพื่อหลีกเลี่ยงการส่งกองทหารต่างชาติเข้ามาในประเทศ คำขู่ของทรัมป์ได้ทำให้เกิดความแตกต่างต่อความคิดเห็นแต่ก็มีผู้เห็นด้วยว่าการส่งกองทัพเข้ามาในประเทศอื่น อาจจะเป็นการทำลายความสัมพันธ์ระหว่างประเทศและส่งผลกระทบต่อความมั่นคงในเขตนี้คุณคิดอย่างไรกับการสั่งการของทรัมป์คุณเห็นว่ามันเป็นการช่วยเหลือหรือเป็นการทำลายความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ มาพูดคุยกันในกลางความคิดเห็นและความคาดหวังของเราในโลกที่เปลี่ยนแปลงเร็วนี้